ครับ สวัสดีครับ ผมขออนุญาตบาดคำ มื้อนี้มาเบิ่งว่านสี่ทิศออกดอกงามงามพี่น้อง อันนี้บ้านเอื้อยกับบ้านอ้ายเด้นี่ เพิ่นถืกเลขมาสองงวดซ้อน มีแต่ระดับเงินหมื่นจนได้จ้างหมอลำเดชาน้อยมาร้องมาลำ สิมาฉลอง สิมาฉลองให้ นี่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าโชคหมานแฮงพี่น้อง ว่านสี่ทิศออกดอก จนได้จ้างหมอลำเดชาน้อยมาฉลอง เอา ก็ขอให้มีโชคมีลาภนำหมอลำเดชาน้อยคู่คู่คู่คนเด้อ ให้โชคๆหมานๆ โชคๆหมานๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ขอให้สุขสมหวัง มีโชคมีลาภกับคลิปนี้ เฮงๆปังๆ กู้คู่กู้คนครับ สวัสดีครับ